ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพอกันคือเก่านะครับกับโควิดศาสตร์กับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในมื้อวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสามสี่มื้อที่ผ่านมานะครับบ้านเฮาครับมีร่องมรสุมผ่านผ่านนะครับเห็นให้บ้านเฮามีฝนตกในหลายพื้นที่ครับในมื้อนี้ร่องก็ได้หายไปแล้วครับแต่ก็บ้านเฮาครับก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ บ้านเฮาครับมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับว่าได้ สี่สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับอำนาจเจริญครับ สี่สิบหกจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ตัวการได้ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางครับยังคงปัดคลุม ทะเลอันดามันอ่าวไทยและก็ประเทศไทยครับซึ่งจะเห็นให้บ้านเฮาครับมีฝนตกลดลงแต่ก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับมีเมฆ บางส่วนนะครับเมฆส่วนหลายตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรอำนาจเจริญบริเวณตรงนี้ครับมีมีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับส่วนหลายก็จะอยู่ทาง ตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ ส่วนหลายก็จะอยู่ทาง ตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับลมแปรปรวนนะความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้บ้านเฮาครับมีฝนตกลดลงครับแต่ก็ยังมีฝนตกได้อยู่ครับในมื้อนี้ครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่ทางตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับจังไดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมให้สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน